สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม ราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน คลิปนี้เป็นการดูดวงเนื้อคู่ สำหรับชาวธาตุลม ครึ่งปีหลัง 2023 นะคะ ราคา เราจะมาดูซิ ชาวธาตุลมนะคะ เส้นทางเนื้อคู่ของคุณในครึ่งปีหลังนี้นะคะ ขอไพ่นะคะ 8 ใบนะ ขอไพ่ 8 ใบนะ ของชาวธาตุลม Hermit นะคะ 6 ไม้เท้า 6 ถ้วย พลังงาน The World Strength ชาวธาตุลมมี energy ที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าคะ Hermit ไพ่ราศีกัน ลัคนากัน ราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ เส้นทางแห่งเนื้อคู่ครึ่งปีหลังนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่า ต้องมีความอดทนนะคะ ชาวธาตุลม เป็นพลังงานของความอดทนนะ การที่จะต้องเอาชนะในความรู้สึกพลังงานของความห่างไกล ความเงียบ นะ มีความแตกต่าง มีพลังงานของความต่างวัยนะคะ แล้วก็มีพลังงานของ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ชาวธาตุลม หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเกี่ยวข้องในเส้นทางแห่งเนื้อคู่นี้ก็ได้คือไซเคิลที่เจ็บปวดเสียใจนะคะ มันเป็นพลังงานของการเจ็บปวดเสียใจที่ complete หรือ อาจจะเป็นพลังงานที่ครึ่งปีหลังนะคะ ชาวธาตุลมบางคนนะคะ คุณอาจจะต้องเยียวยาจิตใจหรือจบไซเคิลแห่งความเจ็บปวดไปก่อนนะคะ เป็นพลังงานของการเยียวยาสถานการณ์น่าจะต้องอดทนรอคอยหรือ พลังงานเส้นทางแห่งเนื้อคู่อาจจะยังไม่ได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้มากเท่าที่ควร การติดต่อสื่อสารอาจจะน้อยนะคะ เพราะว่ามีการที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออาจจะต่างคนต่างไปโฟกัสความสำเร็จทางหน้าที่การงานสถานการณ์ยังไม่เป็นใจ นะความสัมพันธ์ก็ยังมีความรู้สึกที่ดี มีความรู้สึกที่อบอุ่นอยู่ในหัวใจ ใน ลักษณะที่อยู่ห่างไกลกัน ต่างคนต่างอยู่ รับผิดชอบหน้าที่การงานของกันและกัน ต่างคนต่างอยากรอคอยให้อีกฝ่ายหนึ่ง มาติดต่อสื่อสารก่อน อีกฝ่ายหนึ่งก็รออีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ต่างคนต่างรอคอยให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ งอนง้อก็ได้สำหรับเส้นทางแห่งเนื้อคู่ของคุณที่กำลังมีปัญหาในครึ่งปีแรก หรือคุณเจอพลังงานของคนคนนี้ไม่มีการติดต่อสื่อสาร นะ เป็นพลังงาน energy ที่อยากเอาชนะนะคะ ใน ความเงียบนะคะการเอาชนะในความเงียบเช่นนะคะใครติดต่อสื่อสารไปก่อนแพ้หรืออะไรก็แล้วแต่มีการไม่ยอมลงรอยกันนะคะใช้พลังงาน energy ที่เชื่อมต่อเชื่อมโยงเป็นการต่อสู้นะคะเป็นการต่อสู้อีโก้ของตนเองอยู่ในมุมเงียบๆของตนเองและ ก็มีการขัดแย้งนะคะมีการขัดแย้งในความรู้สึกของตัวเองในความรู้สึกที่เชื่อมต่อถึงคนคนนี้มีความเจ็บปวดเสียใจนะคะจนไม่อยากจะทำอะไร คนที่เคยนะคะคนที่เคยให้ energy พลังงานที่ดีกับอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่อยากจะทำอะไรเพราะไม่ได้รับให้ได้รับไม่เท่าเทียมกันมันมีความเจ็บปวดเสียใจตรงนี้บางครั้งสถานการณ์นี้อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในอดีตนานๆมากๆมีการเจ็บปวดเสียใจคนสองคนที่มาเจอกันไม่พร้อมที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะอีกคนหนึ่งให้ความรักอีกคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งผลักอีกคนหนึ่งออกนะคะทีนี้คนที่โดนผลักออกเนี่ยนะคะก็มาอยู่ในมุมของตัวเอง นะคะฉันก็มีดีเหมือนกันฉันไม่จำเป็นจะต้องงอนง้อใครนะคะมาอยู่ในความอดทนของตนเองมาอยู่เป็นตัวของตัวเองนะคะไม่ยอมทำอะไรเลยและก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำไมจะต้องทำสิ่งนี้ให้ตัวเองเจ็บปวดเสียใจ การนิ่งนะคะการนิ่งอยู่กับที่นะคะการนิ่งอยู่กับที่ไม่มีการขยับเขยื้อนในความรักในความสัมพันธ์ต่างคนก็ต่างเห็นนะคะ ว่าตัวของตนเองนั้นนะคะมีดีนะคะมุมมองที่แตกต่างกันออกไปตัวเองก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยก็ดีที่สุดแต่ขาดการติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยนะคะให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจมีพลังงานของ <coughs> King of Pentacles Queen of Pentacles นะเป็นพลังงานที่หนักแน่นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวตนของตนเองนะคะเชื่อมั่นในตัวตนของตนเองจนลืมนะคะจนลืมให้ความรู้สึกหรือแสดงออกซึ่งความรักให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นนะคะมันก็ยังเป็นความเจ็บปวดเสียใจแต่หมอเชื่อว่ามันมีพลังงาน energy นะคะอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเป็นเขาก็ได้ที่อยากจบไซเคิลนี้ถึงแม้คุณสองคนนะคะอาจจะรู้ว่านะคะเป็นเส้นทางแห่งเนื้อคู่หรือเส้นทางแห่งการเจอคู่นะคะแต่ฝ่ายที่แสดงออกซึ่งนะความรักความรู้สึกให้แต่ก็รับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็รักเขาเช่นกันแต่เขาไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกมีแต่ความเฉยชาเมินเฉยไม่มีการอธิบายสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะฝ่ายนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมเองก็ได้หรือเป็นคนของคุณก็ได้นะคะ Ten of Swords คุณอยากจบไซเคิลความเจ็บปวดกับคนคนนี้ก็ได้ครึ่งปีหลังคือเหมือนพลังงานที่คุณได้มาชมคลิปนี้วันนี้นะคะคุณอยากตัดจบนะของคนคนนี้และคุณจะมาอยู่ในพื้นที่ของคุณเองนะคะครึ่งปีหลังนี้นะคะฉันจะโฟกัสงานเงินฉันจะรักตัวฉันเองนะคะให้เยอะที่สุดนะคะหมอเชื่อว่านะคะไซเคิลนี้มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆหมอเชื่อว่าคนที่เคยได้รับความรักไปเขาหรือเธอคนนั้นนะคะจะต้องไต่ตรองนะคะจะต้องไต่ตรองแล้วก็คิดวิเคราะห์นะคะว่า ทำไมเวลาที่เขาอยู่เงียบๆคนเดียวนะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณเขาพยายามจะเอาชนะว่าเมื่อไรคุณจะติดต่อไปเมื่อไรคุณจะมาทำดีแบบนี้นะคะคุณนั้นเป็นความสุขของเขามันใช่อยู่แล้วแหละแต่เมื่อไม่มีคุณนะคะเขาไม่สามารถเอาชนะหรือใช้นะคะ energy ในการเชื่อมต่อหรือนะคะ connect ที่มาถึงคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะให้คุณไปทำตรงนั้นเขานะคะไม่ได้สามารถชนะแต่เขาแค่ชนะในความเงียบที่ตัวเขาเองนะคะได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเขาต้องคิดใคร่ครวญในความเงียบนะคะในการที่เขาอยากอยู่โสดไหมหรืออยากอยู่คนเดียวในการปลีกวิเวกสันโดษแต่เขาคิดอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดมีพลังงาน energy ที่เป็นคู่ของเขาเขารู้เขาทราบและเขารู้ด้วยว่าคุณนั้นเคยดีต่อเขานะคะเคยรักเขามากเคยแสดงออกหรือนึกถึงเรื่องราวในอดีตนะคะที่คุณเคยอยู่ตรงนี้เคยดูแล take care เอาใจใส่แต่ณตอนนี้นะคะเขานะคะไม่เคยทำอะไรให้คุณเลยนะเขาไม่เคยทำอะไรให้คุณเลยนะคุณต้องอดทนในพลังงานของคนคนนี้เหมือนอดทนรอคอยแต่ก็ไม่พอใจกับสถานการณ์ว่านะคะทำไมคนคนนี้เขาไม่ทำอะไรเลยเฉยเฉยนิ่งเฉยและคุณก็อยู่กับความเจ็บปวดนะคุณก็เลยเอาสิ่งนี้นะคะเป็นความเข้มแข็งหรือความแข็งแกร่งที่จะกลับมารักตนเองนะคะทำงานหาเงินให้ตนเองอยากจะหยุดไซเคิลของความเจ็บปวดเสียใจเราจะปล่อยเขาไปนะคุณกำลังคิดว่าฉันจะปล่อยเขาไปฉันจะไม่ทำอะไรอีกแล้วถ้าเขาอยากจะมาหาหรืออยากจะมาง้อหรืออะไรฉันเขาจะต้องทำเองนะคะคนที่นะคุณได้แสดงออกสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วนะณสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีการติดต่อสื่อสารนะคะ ถ้าได้เจอกันคนคนนี้ก็ยังไม่แสดงออกพฤติกรรมซึ่งความรักความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ที่มีต่อคุณนะคะในครึ่งปีหลังนี้เขา คิดว่าเขาไม่พร้อมนะอยากอยู่โสดคนเดียวเดินสายปรัชญาชีวิตนะคะ อาจจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณผู้นำทางด้านศาสนานะคะอาจจะอยากปฏิบัติธรรมประพฤติปฏิบัติอาจจะไม่ได้คิดเรื่องความรักความสัมพันธ์นะให้คุณนะคะคิดว่าคุณอยู่ในพลังงานของความเจ็บปวดเสียใจหรือคุณมาเจอคนคนนี้เพื่อให้คุณแข็งแกร่งให้คุณเข้มแข็งและให้คุณกลับมารักตัวเองขึ้นใช่หรือเปล่านะคะแต่ถ้าเกิดว่านะชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนคนใดนะคะที่กำลังมีพลังงานหรือ energy ประมาณนี้นะคะหมอแจนอยากแนะนำให้คุณดูดวงส่วนตัวเพราะตอนนี้เราดูพลังงานแบบภาพรวมนะคะชาวธาตุลมนะคะเอาราคาน่าจะประมาณนี้นะคะ นะทีนี้ไพ่ทาโร่ประมาณนั้นนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะ จิตวิญญาณนะไพ่จิตวิญญาณจะบอกอะไรบ้างหมอขอ4ใบนะหมอขอ4ใบนะคะเอาละ นะ แดนนะคะเขาบอกว่าให้ตัวคุณนะมีความสุขนะคะมีความสุขนะ ความคิดนะเขาเรียกว่าความฝันนะคะความฝันนะความฝันในจินตนาการนะคะมันจะตื่นขึ้นหรือคุณจะได้คำตอบแสงสว่างอะไรบางสิ่งบางอย่างและคุณจะมีพลังกายพลังใจขับเคลื่อนนะคะอย่างเช่นนะคุณอาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่างสิ่งที่หมอแจนพูดไปเผื่อมีประโยชน์นะคะในความคิดในความฝันในห้วงจินตนาการนี้นะคะ Touch your wisdom นะคะเขาบอกว่านะภารกิจนี้มันเป็นภารกิจจิตวิญญาณที่จะทำให้คุณตื่นรู้เกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณไหมนะคะสติปัญญาของคุณนะคะ release and let go นะคะเขาบอกว่า release and let go นะคะไม่จำเป็นจะต้องกักขังความเจ็บปวดหรือความเศร้าเสียใจนะคะพลังงานนี้อาจจะสะท้อนไปถึงตัวเขาหรือเธอคนคนนั้นที่นะอยากจะโสดนะคะอยากจะทำภารกิจด้านจิตวิญญาณเพราะเขานะคะไม่มีพลังงานที่เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งเพียงพอที่จะ action ดูแล take care แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกเพราะว่าเขานะคะเจ็บปวดเสียใจนะ release and let go ก็คือปลดปล่อยนะคะจากความเจ็บปวดหรือปลดปล่อยจากพลังงานของคนคนนี้ไปและปล่อยจิตวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระนะคะนะประมาณนี้นะโอเคนะนะคะแล้วก็นะคะใต้สำรับนะคะเขาบอกว่า clear silence นะคะcreate นะคะก็คือ ในความเงียบเนี่ยนะคะในความเงียบคุณสองคนเนี่ยนะคะให้ฟังเสียงทรายสัญญาณเห็นไหมคะถึงแม้ว่าคุณไม่มีการติดต่อสื่อสารในสิ่งที่จับต้องได้ในเป็นรูปธรรมนะคะในสิ่งที่แบบว่านะโลกนะคะปัจจุบันเช่นไม่มีการส่งข้อความไม่มีการเจอหน้าไม่มีการเจอตัวหรือไม่มีการโทรหาไม่มีการส่งเมสเสจข้อความใดๆก็แล้วแต่นะในความเงียบเนี้ยพลังงานของคุณกับคนคนนี้ยังมี energy ที่เชื่อมต่อหรือเชื่อมโยงนะคะในความเงียบเนี่ยนะคนคนนี้นะคะอยากให้คุณนะคะโดยที่เขานะเป็นคนที่ได้ชนะในความสัมพันธ์นะคะเช่นคุณเคยทำอย่างไรเขาก็อยากให้คุณไปทำอย่างนั้นแต่เขาจะไม่โทรหาคุณเขาจะไม่ง้อเขาจะไม่อะไรทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะเขาจะไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งที่คุณต้องการเขาจะไม่ได้ทำนะคุณเคยให้ความสุขเขานะคะแต่คุณต้องถามว่าพลังงานครั้งนี้ที่คุณเจอคนคนนี้เส้นทางแห่งเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะเขาทำอะไรให้ชีวิตคุณมีความสุขไหมหรือทำให้แต่ความเจ็บปวดให้คุณต้องอดทนต้องหนักเหนื่อยต้องเข้มแข็งต้องแข็งแกร่งต้องนะเข้าใจโลกของความเป็นจริง นะตื่นรู้คือการเข้าใจแห่งโลกของความเป็นจริงไม่ใช่โลกในความฝันจินตนาการพระเอกนางเอกซีรีส์เกาหลีอะไรแบบนั้นนะและคุณจะเข้าใจคุณนะก็จะรู้นะคะเห็นไหมคะ ปัญญาของคุณนะคุณควรปลดปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เจ็บปวดนั้นออกไปนะพลังงาน energy นี้อาจจะบอกก็ได้ว่าเส้นทางแห่งเนื้อคู่คุณเป็นคู่แบบไหนกับเขานะคะคู่กรรมคู่บุญคู่บารมีนะคะคุณคิดแล้วตัดสินใจเองหรือแต่ถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกว่ามีปัญหาสับสนวุ่นวายนะเครียดไม่รู้จะหาหนทางออกอย่างไรนะคะแอดไลน์ ID มาคุยกับหมอแจนหมอแจนจะให้คำตอบนะคะโอเคชาวธาตุลมครึ่งปีหลังประมาณนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ